คะ
หัวหยอง
ชื่อหัวหยอง โอ้ยหมั่นไส้หน้าตานี่ ตอนเช้ามาทำหน้าแบบนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องสร้างความปั่นป่วนให้โลกรู้ด้วยอ่ะฮะ ถ้าร้องทั้งวันจะไม่ว่าเลยไอ้นี่ร้องนิดเดียวร้องจะเป็นจะตายร้องทำไมคะ เพื่ออะไร ฮะ แม่จะไปทำงานกับ เกาะไว้ เกาะทำไมอ่ะ แล้วใครจะไปหาเงินให้เธอล่ะคะ
พ่อ
อ้าว
พ่อบอลเนี่ย
โอ้ยหาคนเดียวจะพอไหมล่ะ พี่น้องตั้งกี่คน ไม่ได้เลี้ยงเธอคนเดียวสักหน่อย เธอมีพี่ไหม เธอมีน้องไหม
มี
แล้วพ่อทำงานคนเดียวจะเลี้ยงไหวไหมคะ
บ่ไหวอะ
บ่ไหวแล้วทำไมจะต้องร้องให้แม่เฝ้าอีก แม่ก็ต้องมาทำงานอีก เลี้ยงเธอเลี้ยงน้องอีก เลี้ยงพี่อีก ไหนจะตะโต๊ะไหนจะแม่นางอีก โอ้ยสารพัดเลย ช่วยกันสิ อันนี้เขาเรียกว่าช่วยกัน มาโรงเรียนก็ตั้งใจเรียน ไม่ใช่มาโรงเรียนมาตั้งใจร้อง มาโรงเรียน ร้องทำไม ปานเหมือนกัน
มันก็เหมือนกัน
หนูก็เหมือนกัน แล้วร้องทำไมคะ มีประโยชน์ไหมน่ะ ไอ้
ร้อนไหม
แล้วบอกว่ายังไง ร้องไห้แล้วมันเหนื่อยเนาะ ไม่รู้จะร้องทำไม เฮ้ย ยู
หลุด
เบื่อคนหน้าแป้น เบื่อคนยิ้มตอนเย็น
ว้าว
ทำไมตอนเช้าไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
บอ
ทำไมถึงบออ่ะ
เต้า
บอแปลว่าอะไร
กบ
บอแปลว่าอะไร
ผี
อ้าว พูดไปเรื่อย
หนูยังไม่ร้องไห้
ร้องทำไม ร้องมันเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยไหมคะ ร้องไห้เหนื่อยก็เหนื่อย โอ้ สวยก็ไม่สวย หนูยังบ่ฮ้องเลย ใช่ไหม หนูยังบ่ฮ้องเลย